วิถีแห่งความสุข ปรมสุข เมื่อกี้ ตอนที่แล้วได้คุยถึง โยนิโสมนสิการ โยนิ และก็ ดวงจิต และก็การกระทำจะมีสามคำ การทำที่ยังจิตไปให้ถึงต้นเง่า และก็พูดว่าต้นเง่าจริงๆนะ ได้ยก สื่อถึง เทวทูต ที่เรียกว่าเทวทูต ก็คือความแก่ ความเจ็บ และก็ความตาย ยังไม่ได้พูดถึง ความตาย แต่เนี้ย คำตอบนั่นๆจริงๆแล้ว เมื่อท่านทั้งหลายไปอย่างดู ถึงต้นเง่า จริงๆแล้วดินตัวนั้นน่ะเวลาโดนลมพัดไปแล้วมันหายไปไหน ที่เรียกว่า พอเราตายแล้วเหลือดินหรือว่าขี้เถ้าอ่ะ เวลาลมพัดแล้วมันหายไปไหน มันหาย ไป ไหนสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยไอ้สิ่งที่ว่างๆใสๆตรงนี้แหละ นั่นแหละคือ สภาวะที่เรียกว่าต้นธาตุต้นชีวิตในทางพระพุทธศาสนาเขาเรียกว่าอมตะ ในทางพุทธศาสนาเขาเรียกว่านิพพาน คือ จริงๆแล้วก็คือสุญญตานะความเป็นสภาวะว่าง ซึ่งว่าเป็นสภาวะที่เป็นต้นชีวิต สภาวะที่เป็นต้นชีวิตตรงเนี้ยมัน คนพระพุทธเจ้าได้ไปตรัสรู้มาแล้วและเจอมาแล้ว และคนที่จะเจอ ธรรมชาติ ที่เรียกว่าต้นชีวิตตรงเนี้ย ความจริง มันก็อยู่ข้างหน้าท่านนี่แหละ แต่มันจะเข้าถึงไม่ได้ด้วยการที่ยังมีตัวตนอยู่ ฉะนั้นคนที่ยังมีตัวตนเนี่ยก็จะเห็นสิ่งต่างๆ เขาเรียกว่าคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง สิ่งที่เรามองว่า มันไม่งามเนี่ย เราก็จะมองว่างาม มีการจำหมายว่ามันงาม มีการคิดว่ามันงาม มีความเห็นว่ามันงาม นั่นแหละเขาเรียกว่า มีการเห็นที่คลาดเคลื่อน กับความเป็นจริง ซึ่งสิ่งต่างๆในโลกนี้ ที่ผุดขึ้นมาในโลกนี้ ธรรมชาติ ตรงนั้นเนี่ยมันพ้นจากการงามและการไม่งามไปแล้ว การงามและการไม่งามตรงนี้มันคือสมมติ เพื่อสื่อภาษา เป็นการสมมติ ที่ให้เข้าใจว่า ตรงเนี้ย มันเรียกว่างาม จริงๆแล้ว ตรงนั้นเนี่ย มันคือ มันไม่มีความงาม คือ ไม่มีสื่อภาษาว่าจะพูดว่างามหรือไม่งาม มันคือธรรมดา มันคือเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นธรรมดา มันเป็นเช่นนั้นเอง จะบอกว่างามก็เป็นสมมติภาษา เพราะว่าจริงๆแล้ว มันคือธรรมชาติ มันบอกอะไรไม่ได้เลยว่างาม มันคือการ เกี่ยวโยงกันหรือว่า เขาเรียกว่าเกาะกลุ่มกันท่านเองให้มา ถ้าเกิดว่าคนตาทิพย์มองหรือว่าคนมีญาณทัศนวิสัยมองเนี่ยสิ่งที่เกาะกลุ่มกันนั้นมันคือ ตาข่ายที่เป็นเกาะกลุ่มกันน่ะ เหตุปัจจัยมามันก็เกาะกลุ่มกันอยู่เหตุปัจจัยหมดมันก็หมดกันเกาะกลุ่มก็แยกกันไป ฉะนั้น สิ่งที่ว่างามเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีคำว่างาม มันพูดอย่างนั้นไม่ได้ มันคือการเกาะกลุ่มกันเท่านั้นเองคือธรรมชาติมันเป็นธรรมดามันเป็นตถตา การถึงความเป็นอย่างนั้นหรือมันเป็นเช่นนั้นเอง หลวงพ่อพุทธทาสใช้คำว่าตถตา แสดงว่าหลวงพ่อก็เข้าถึงธรรมชาติ ก็คือเป็นพระอริยบุคคล อริยบุคคลก็คือคนที่เขาเรียกว่าไม่มีขันธ์แล้วแต่เห็น แต่ไปเห็นตรงนั้น ซึ่ง คนที่ทำให้ผม เข้าถึงธรรมะตรงนี้ได้ก็คือท่านอาจารย์ ต้นธรรม ก็คือมันยังไงก็เขาเรียกว่าเดินไม่สุดซอย ท่านบอกว่า เมื่อมองมันก็ยังมีอยู่ เขาเรียกว่าโฟกัส โฟกัสมันก็ยังมีอยู่ แต่ลอง no focus ดูสิมองกว้างๆดูสิมันไม่มีจริงๆนั่นแหละหลุดเลย หลุด ก็คือเพราะว่าเรายังมีตัวมีตนอยู่เนี่ย มันก็ไม่ถึงไง พอเวลาไล่ตัวตนนะปึ้งเลย ปึ้ง <laughs> สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นเลย นั่นแหละหมดตัวตน เขาจะเข้าถึงธรรมะเข้าถึงธรรมชาติ ตรงนี้คือเหตุปัจจัยให้ท่านทั้งหลายนั้นได้เข้าใจว่า เมื่อยังมีตัวตนเนี่ย ก็จะมีการเห็น สิ่งที่ ไม่มีความงามอยู่เลยนะว่ามีความงาม และจะมองเห็นสิ่งที่ เขาเรียกว่า มันเปลี่ยนแปลงอยู่เนี่ย ไม่เปลี่ยนแปลง จริงๆทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันมาจากสิ่งที่ เรียกว่า ตรงนี้นะจริงๆแล้วนะ เราบอกว่ามันเที่ยง จริงๆแล้วมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด นั่นแหละเราไปมองเห็นว่าสิ่งที่ผุดขึ้นเนี่ย มันคือการที่จะไม่เปลี่ยนแปลง ทรัพย์ต่างๆเนี่ยบางคนเนี่ยเกิดมาแล้ว ก็ต้องการที่จะเป็นทรัพย์ของกูทรัพย์ของกู ของของกูใครจะมายุ่งไม่ได้ความจริงคือธรรมชาติเพียงแค่คิด ว่าเป็นของกูปั๊บนี่ ก็ยึดแล้ว และก็ดูที่พลังธรรมชาติมันมีมากขนาดไหน ลมนิดเดียวมันมาเนี่ยมันก็ดึงไปแล้ว เพราะว่าถ้ามันเป็นธรรมชาตินะของที่ธรรมชาติ แล้วเราจะยึดว่าเป็นของกูอ่ะมันไม่ได้ <laughs> นั่นแหละ ก็เรียกว่า เมื่อมันเป็น ของที่เปลี่ยนแปลง แต่เราบอกว่า มันจะ ต้องไม่เปลี่ยนแปลง พอต้องไม่เปลี่ยนแปลงก็คือมีตัวตนที่จะไปขืน มีตัวตนที่จะไปขืนธรรมชาติหรือว่าฝืนธรรมชาติซึ่งการขืนการฝืนเนี่ยมันหนักตั้งแต่ต้นแล้ว ฉะนั้นเมื่อมีการเห็นอย่างนี้ก็จะมีการจำหมายอย่างนี้ด้วย มีการจำหมายก็จะมีการคิดอย่างนี้ด้วย คิดเห็นและก็การจำหมายเนี่ย เป็นสิ่งที่เรียกว่า คลาดเคลื่อนหมดเลย การที่เรา เห็นก็คลาดเคลื่อน การจำหมายก็คลาดเคลื่อน ซึ่ง คนที่จะบรรลุธรรมได้นะการจำหมายตรงนั้นนะ มันจะต้อง เรียกว่าเอ๊ะมันไม่มีอยู่จริง <laughs> มันคือสภาวะที่ว่างเปล่าอย่างนั้นแล้วก็ปึ้งเลยได้เข้าถึงธรรมชาติทุกคน และจะมี การที่เรียกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสุข ความจริง เราเกิดมาทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี้ย มันคือสิ่งที่ปรุงแต่งทั้งหมดสิ่งที่ผุดขึ้นทั้งหมดเลยนะ สิ่งที่ผุดขึ้นทั้งหมดเลยแล้วบอกว่า มันจะมีความสุข ความจริงเราเห็น อย่างเนี้ย สภาวะสรรพสิ่งต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วไอ้ทุกขังตรงนั้นน่ะคือ มันอยู่ไม่ได้นาน แต่เราบอกว่า มันเป็นความสุข ซึ่งจริงๆนะคือสภาวะที่อยู่ไม่ได้นาน ทุกอย่าง มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ อยู่ไม่ได้นานหมดเลย สิ่งต่างๆในโลกเนี้ยที่มันเป็นของที่ ผุดขึ้นมาจากความว่างๆเนี่ยแหละมันอยู่ไม่ได้นานหมดเลย ฉะนั้นมนุษย์เนี่ยมีอายุแค่100 ปีเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยทั้งประเสริฐหนักหนา แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังมีลมหายใจอยู่ก็จะมีชัยชนะที่จะเข้าถึงธรรมชาติได้ยังมีรักษาลมหายใจไว้นะ แล้วก็ได้มีโอกาสฟังธรรมะอย่างรายการวันเนี้ย ก็พูดขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ท่านเห็นแจ้ง ก็เรียกว่ามาคุยกันมาสนทนากันเนี่ย เพื่อจะให้เห็นความจริงว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันอยู่ไม่ได้นานและสุดท้ายก็คือ สิ่งที่เราบอกว่ามีตัวเราเนี่ยจริงๆแล้ว มันไม่ได้มีตัวเราเลย แต่เพราะว่าเราเห็นว่ามันมีตัวเราเราเคยจำหมายว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมันต้องเป็น มันคือตัวเราการจำหมายอย่างนั้นนะ มันเป็นการจำหมายที่คลาดเคลื่อนและ การคิด ว่ามันมีเราอยู่เนี่ยมันก็คือมาเกิดจากการจำหมายที่เราสั่งสมมันนั่นแหละ ฉะนั้นเมื่อเราได้สั่งสมมาอย่างนี้ เราก็ต้องยอมรับความจริง ว่า เราจะถึงเง่ามันได้ยังไง เราจะไปถึงเง่ามันได้ไงก็เมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ว่าวิธีการที่จะไปถึงเง่ามันจริงๆเนี่ย ก็ใช้วิธีจับมันให้มั่น ด้วยการเอาเสียงธรรมเนี่ยให้ยังอยู่ตลอดและจับตรงนั้นแหละเมื่อให้สายธรรมยังอยู่ตลอดเนี่ยท่านก็จะไปถึงเง่า ได้ ทุกคน ก็ ตรงนี้แหละเมื่อท่านหมดการจำหมายก็ถูกต้อง ไม่คลาดเคลื่อน แล้วก็การคิดก็ไม่คลาดเคลื่อน และก็ความเห็นก็จะไม่คลาดเคลื่อน ก็จะเห็นว่าทุกอย่าง ไม่ใช่เรา